ต้องยอมรับนะครับว่าการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ เราไม่มีตัวเลือกมากนักสำหรับสภาพอากาศในเมือง การจะปรับปรุงให้สภาพอากาศทั้งหมดดีขึ้นได้นั้นต้องอาศัยเวลาอย่างยากยิ่งนะครับ แต่ อากาศที่เราสามารถจัดการได้ด้วยตัวของเราเองตอนนี้ คืออากาศในบ้านของเราครับ ในพื้นที่อันจำกัดของเรา วันนี้ผมหนุ่ยพงศ์สุขมาแบไต๋เทคโนโลยีฟอกอากาศต่างๆนะครับ ซึ่งมีออกมาในท้องตลาดเยอะ เวลาเรา search หาเครื่องฟอกอากาศในท้องตลาดนี่บอกเลยนะครับ ด้วยชื่อศัพท์แสงเทคโนโลยีบางทีก็เลือกไม่ถูกเหมือนกัน จะ HEPA ที่ออกเสียงจริงๆว่า HEPA Filter หรือ Activated Carbon นะ ซึ่งเรียกเป็นไทยว่าถ่านกัมมันเนี่ย แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีสร้างอนุภาคไฟฟ้าในอากาศได้ อย่างที่ผมจะเล่าในวันนี้ครับ Panasonic nanoe X เทคโนโลยีฟอกอากาศที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นะครับ ออกแบบมาเพื่อจะแก้ปัญหาอากาศในแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันออกไป เราเห็นว่าเครื่องฟอกอากาศหรือเครื่องปรับอากาศ มีการใช้เทคโนโลยีฟอกอากาศหลายตัวผสมผสานกัน เพื่อจะจัดการอากาศให้ออกมาดีที่สุดครับ เริ่มต้นกันด้วยกลุ่มเทคโนโลยีจัดการฝุ่นในอากาศก่อนครับ คุณผู้ชมได้ยินกันบ่อยๆนะ เรื่องค่าฝุ่นค่า พี เอ็ม ย่อมาจาก Particulate Matter นะครับ คำคำนี้เขาวัดกันเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ พี เอ็ม สิบ ก็คือฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่า สิบ ไมโครเมตร พี เอ็ม สองจุดห้า สุดฮิตก็ฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมโครเมตร ไมโครเมตร หรือไมครอนคำเดียวกันนะฮะ ก็หมายถึงขนาดที่เล็กมากๆ เพราะว่า หนึ่งพัน ไมโครเมตร ถึงจะไปเท่ากับ หนึ่ง มิลลิเมตรครับ โอ้โห ฉะนั้นมันเล็กจนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น แล้วมันสูดหายใจเข้าไปได้ สามารถจะดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ จนทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาครับ ซึ่งเทคโนโลยีสำหรับการจัดการเรื่องฝุ่นในอากาศก็คือฟิลเตอร์กรองอากาศ นี่ การทำงานนี่อาศัยหลักการง่ายๆนะครับ ก็คือใช้พัดลมเนี่ยดูดอากาศมาผ่านฟิลเตอร์ที่เป็นตัวกั้น ลักษณะเป็นตาข่ายละเอียดมาก เพื่อจะดักฝุ่นแล้วก็อนุภาคที่ลอยในอากาศออกไปได้ ทำให้เราได้อากาศบริสุทธิ์ในห้องมากยิ่งขึ้นครับ แผ่นกรองยอดนิยมในปัจจุบันหนีไม่พ้น HEPA Filter ฮ่า เคยได้ยินละสิ มันเป็นตัวย่อนะครับ HEPA ย่อมาจาก High Efficiency Particulate Air ก็หมายถึงแผ่นกรองที่มีประสิทธิภาพสูงมากนั่นเอง โดยการกำหนดมาตรฐานนะครับว่าแผ่นกรองไหนจะถูกเรียกว่า HEPA ได้ ก็ต้องไปผ่านการดักฝุ่นขนาดใหญ่กว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้นะ พี เอ็ม ศูนย์จุดสาม นะ ถือว่าเล็กนะ ต้องดักให้ได้กว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบเต็มร้อย แต่ถ้าดักไม่ได้หรือดักน้อยไปกว่านี้นะครับ ก็จะต้องถูกลดขั้นกลายเป็น อี พี เอ นะ ตัดตัว H ออก แผ่นกรอง อี พี เอ สามารถดักฝุ่นขนาด หนึ่ง ไมโครเมตรได้ อันนี้ก็ถือว่าได้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับว่าผ่านนะครับ และเราก็มักจะเห็น HEPA filter เวลาที่มากับเครื่องหรือจำหน่ายเป็นอะไหล่แยกเนี่ยนะครับ มักจะมาพร้อมฟิลเตอร์กรองฝุ่นแบบตาข่าย ก็เป็นงานกรองหยาบก่อน หนึ่ง ชั้นข้างนอกใช่ไหมครับ จะได้ดักฝุ่นขนาดใหญ่ไม่ให้เข้าไปติดใน HEPA filter เพราะว่าถ้าเข้าไปมากๆ ฝุ่นมันใหญ่เนี่ยมันก็จะทำให้อายุการใช้งานของ HEPA เนี่ยลดลงเร็วเกินไป เราสามารถจะดูดฝุ่นทำความสะอาดฟิลเตอร์หยาบตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่า HEPA filter เนี่ยเป็นงานที่ใช้ครบอายุแล้วต้องซื้อเปลี่ยนสถานเดียวครับ เพราะว่าไม่สามารถทำความสะอาดได้ ปัญหามลพิษในอากาศต่อมาก็คือเรื่องของกลิ่นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ HEPA filter ไม่สามารถจะจัดการหรือลดกลิ่นได้ครับ ก็จำเป็นต้องมีฟิลเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่า Activated Carbon ภาษาไทยใช้ถ่านกัมมันเข้ามาช่วยจัดการนะครับ หน้าตาจะเป็นแผงสีดำๆแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีผงถ่านอยู่ด้านใน หลายคนอาจสงสัย เฮ้ย ถ่านมันมีอะไรดีเหรอทำไมมันดูดกลิ่นได้ คือภายในของถ่านกัมมันเนี่ยมันจะมีรูพรุนจำนวนมากมหาศาลเลยครับ ก็จะทำให้กลิ่นต่างๆเนี่ยเข้าไปถูกดักจับไว้ตรงนั้น รวมไปถึง วี โอ ซี ก็ดักได้ วี โอ ซี คือ Volatile Organic Compound นะครับ แปลไทยดีกว่าสารอินทรีย์ระเหยง่ายในอากาศ ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อเรานะครับ เช่นเรื่องกลิ่นน้ำมัน กลิ่นสีนะห้องที่ทาเสร็จใหม่ๆนะกลิ่นในห้องเนี่ยลดลงได้เร็วกว่าปกติเลย ถ้าเกิดว่าใช้ตัวถ่านกัมมันนี้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติดูดกลิ่นของถ่านกัมมันเนี่ยทำให้เราสามารถเอาไปใช้ดูดกลิ่นในตู้เย็นได้ หรือว่าจะใช้ในเครื่องกรองน้ำก็ได้นะครับ เพื่อจะดูดกลิ่นในน้ำให้ความรู้สึกในการดื่มเนี่ยดีขึ้นครับ แต่ฟิลเตอร์ทั้งสองที่ผมเล่ามานะครับ ยังไม่สามารถจัดการกับเชื้อโรค เชื้อรา เชื้อไวรัสต่างๆที่อยู่ในอากาศได้ จึงต้องมีการสรรสร้างคิดค้นการฟอกอากาศในอีกรูปแบบหนึ่ง เอาไฟฟ้ามาสร้างประจุในอากาศครับ อย่างเทคโนโลยีที่จะเล่าในวันนี้ panasonic nanoeX จากประเทศญี่ปุ่นครับ ให้ ว่ากันด้วยเรื่องชื่อเทคโนโลยีกันก่อนครับ nanoe ชื่อนี้มาจากคำว่า Nano Technology บวกกับคำว่า Electric นะครับ ซึ่งหลักการทำงานของมันก็คือใช้ไฟฟ้าเพื่อสร้างอนุมูลอิสระไฮดรอกซิล หรืออนุภาคที่มีโมเลกุลของออกซิเจน และก็ไฮโดรเจน ซึ่งอนุภาคลักษณะนี้จะอยู่ในอากาศได้ไม่นานนักครับ panasonic จึงพัฒนาให้เทคโนโลยีนี้สร้างอนุมูลอิสระไฮดรอกซิลจำนวนหนาแน่น แล้วนำน้ำเนี่ยไปล้อมรอบ เพื่อให้คงสภาพอยู่ในอากาศได้นานถึง สิบ นาทีเลย ซึ่งเมื่ออนุภาค โอ เอช หรือออกซิเจนกับไฮโดรเจนลอยไปเจอกับสิ่งต่างๆ เช่นเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา กลิ่นไม่พึงประสงค์ สารก่อภูมิแพ้ ละอองเกสรดอกไม้ และก็สารก่ออันตรายต่างๆ ก็จะมีการดูดเอาธาตุไฮโดรเจนออกจากเป้าหมาย แต่ถ้าเป็นเชื้อโรคนะครับ เมื่อ โอ เอช เห็นก็จะทำให้โปรตีนในเชื้อโรคนั้นสูญเสียองค์ประกอบไปจนเชื้อถูกยับยั้งได้ และถ้าเป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์ ก็จะมีการดูดไฮโดรเจนออกไปจนคงสภาพเดิมไม่ได้ และถูกสลายไปในที่สุด ซึ่งเมื่ออนุภาค โอ เอช ได้ H มาเติมต่อก็กลายเป็น เอช ทู โอ ห้า คุ้นๆไหมครับ ก็คือสูตรทางเคมีของน้ำนั่นเอง เมื่อสิ้นสุดปฏิกิริยาก็ได้ผลลัพธ์เป็นไอน้ำที่ไม่มีพิษอีกต่อไปครับ อ้าว ปรบมือกับวิธีคิด panasonic สุดยอด panasonic คิดเก่ง ล่าสุดนี้นะครับ ก็มีการพัฒนา nanoeX นี่ อันนี้ถือเป็นการพัฒนาให้เทคโนโลยี nanoe ดีขึ้นนะครับ สามารถจะสร้างอนุมูลอิสระไฮดรอกซิลได้มากถึง เก้าจุดหก ล้านล้านอนุมูลต่อวินาที โอ้โห คุณผู้ชมจินตนาการไม่ถูกเลยมันเยอะขนาดไหน เอาเป็นว่าเทียบกับ nanoe เดิมแล้วกันนะครับ สร้างได้ในระดับ สี่แสนแปดหมื่น ล้านอนุมูลต่อวินาที อู้ ก็ถือว่ามากขึ้นเยอะเลยล่ะ เมื่อมีการสร้างอนุมูลอิสระไฮดรอกซิลออกมามากมายขนาดนี้ ก็สามารถจะลอยไปเกาะกับพื้นผิวของสิ่งต่างๆ เช่น ลูกบิดประตูในบ้านผ้าม่านนะเพื่อจะยับยั้งเชื้อโรคต่างๆได้เร็วกว่าเดิม แล้วก็ดีกว่า nanoe เดิมอย่างแน่นอนครับ panasonic จึงกล้าพูดว่าเทคโนโลยี nanoeX เหมาะกับการใช้ในบ้านยุคนี้เพื่อไปยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อโคโรนาไวรัสครับ และนอกเหนือจากการใช้เครื่องฟอกอากาศและเครื่องปรับอากาศหรือแอร์ที่มีสัญลักษณ์ nanoeX นี้นะครับ มีผลพลอยได้ที่จะเกิดกับร่างกายของเราด้วย นี่เกิดในด้านการรักษาความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็เส้นผมนะครับ โอ้ ไม่ใช่นิยายนะ จะเล่าเป็นวิทยาศาสตร์เลย อนุภาคจะเข้าไปรวมตัวกับไขมันธรรมชาติ เพื่อจะเคลือบผิวหนัง ผิวหนังที่เคยลอกก็ลดลง และความชื้นที่เรายังได้จาก nanoeX นะครับ ก็ยังทำให้ผมของเราเนี่ยมีโอกาสแห้งเสียลดลงไปด้วย อันนี้เขาทดสอบจากแลบของ panasonic นะครับ นอกจากนี้ก็มีข้อดีมากๆ เพราะว่าใน part ของ nanoeX นี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีวัสดุสิ้นเปลืองใดๆเลยนะครับ มันไม่ใช่ฟิลเตอร์แบบ HEPA มันไม่ใช่ถ่านกัมมัน ฉะนั้นคุณสามารถจะใช้งานไปได้ยาวๆเลยครับ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไหล่สิ้นเปลืองกันบ่อยๆนะครับ เก็บเงินเอาไว้เปลี่ยน HEPA filter อย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอ เพราะ nanoeX ไม่ได้มีอะไรต้องเสียเปลี่ยนเลย คอนเทนต์นี้ก็ทำให้เราได้รู้จักเทคโนโลยีในวงการฟอกอากาศอย่างคร่าวๆกันไปเรียบร้อยนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูครับ ถึงเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับความต้องการของตัวคุณ ยังไงก็อย่าลืมพิจารณาสัญลักษณ์ nanoeX บนเครื่องฟอกอากาศหรือเครื่องปรับอากาศที่คุณกำลังซื้อเป็นชิ้นต่อไปนะครับ